Hollywood Game Night Thailand
กลับมาสนุกกันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์นะครับหกโมงยี่สิบนาทีทางช่องสามแห่งนี้ ก่อนที่จะแข่งเกมเกมนี้ที่อยู่บนโต๊ะนี้นะครับ คุยกับคุณไอซ์สักนิดหนึ่ง
อ๋อค่ะ
มีลูกคนใหม่แล้วเป็นยังไงบ้างมีอาการแพ้ท้องไหม
นี่ท้องอยู่นะคะ
กี่เดือนกี่เดือน
ทีมนี้มีผู้เล่นทั้งหมดห้าคน
อ่าได้เปรียบแล้วมีผู้เล่นทั้งหมดห้าคน
ไม่
จริงเหรอ
ประมาณห้าเดือนแล้วห้าเดือนกว่าแล้วจะบอกว่าครั้งที่แล้วอ่ะวันหนึ่งก่อนที่จะต้องมาถ่ายรายการอ่ะแล้วเรารายการนี้เลยนะแล้วอยู่ดีเราแบบเอ้ยมีภาวะแบบมีเลือดออกมีอะไรอย่างเงี้ยหมอก็เลยบอกให้อยู่นิ่งๆแต่ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้ว
อ่ะ อ่า
คือคนนี้ก็มีแบบช่วงผ่านแพ้ท้องตอนพี่เกดแพ้ไหม
ไม่แพ้เลย
อ๋อคนแรกหนูว่าไม่แพ้เลยหนูไม่เข้าใจคำว่าแพ้แต่พอคนเนี้ย
แพ้ใช่ไหม
แพ้ใช่ไหมสักแต่หมอก็บอกมันจะสามเดือนแรกเท่านั้นแหละแล้วไม่เข้าใจคนที่เคยบอกว่าโอ๊ยเหม็นเนื้อเหม็นนู่นเหม็นนี่
เออเออ
พอแพ้มันเหม็นจริงๆเหม็นอาหารเหม็นเนื้อคือแบบกลิ่นทุกอย่างมันจะเซนซิทีฟมันจะแรงมากมันจะแบบ
เหม็นอะไรของคุณเหม็นอะไร พวก
แหละอะไรเงี้ย
ใช่ไหม
ใช
ในช่วง่สามเดือนแรกใช่ไหม
ใช่สามเดือนแรกพอหลังจากนั้นก็แบบฟ้าเปลี่ยนสี
มีมีช่วงเหม็นหน้าผัวไหมมีไหมมีไหม
โชคดีมากที่ไม่มีแต่แบบมีคนที่มันเหม็นหน้าผัวจริงๆนะ
ใช่ก็บอกมีบางคนที่แพ้ท้องแล้วจะมีอาการแบบว่า
มีคนแบบเห็นแล้วมันแบบไม่ได้อะหงุดหงิด
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกแล้วไปเปิดเมมเบอร์อย่ากลับมานะออกไปข้างนอกแล้วไปเปิดเมมเบอร์อย่ากลับมานะไป อย่างนี้เลยนี่ เนี่ย
สงสารผัวคนนั้นจังเลยอะค่ะ
สงสารผัวคนนั้นมากเลยไปเลยไปแถวเอกมัยเลยอย่ากลับมาจนถึงตีสามนะมีอย่างนี้บางคน
ใครลี่ ใครลี่
ลี
ลี่เองเหรอ
ลี่เองลี่เอง
ลีก็เล่นไปเรื่อยแหละลีก็เล่นไปเรื่อย
ลี่เองเหรอ ขนลุกเลย
หมาเห่าไม่กัดหรอกแท็ก
อ่ะเกมที่มีชื่อว่าเกม
เกมนี้นะครับหยิบตัวอักษรมาและให้คำตอบตามตัวอักษรนี่คืออักษรนำคำตอบ ผมจะแบ่งเป็นหมวดหมู่คะแนนนำจะได้เล่นก่อนเราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ว่าชื่อภาพยนตร์ผี หนังผีเรื่องอะไรบ้างคุณหยิบแล้วก็โชว์กล้องแล้วก็บอกชื่อหนัง สมมติกอไก่ก็บอกกอไก่หนังเรื่องเกงกอง
อ๋อโอเค
พร้อม
เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
ได้นะได้
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะค่อยๆไปนะ
ได้แล้ว
ฝั่งนี้หนึ่งฝั่งนี้หนึ่งสลับกันไปเรื่อยคราวนี้ฝั่งไหนที่หมดเวลาคือนึกไม่ออกปุ๊บอีกฝั่งหนึ่งหยิบสี่ตัวแล้วได้โบนัส
ได้ ได้ได้ได้ ได้ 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 ผมก่อนนะ
เริ่มคุณแท็กครับ
นอนหนูนางนาคนาค
ได้วางกับพื้นไปเลยเอ้าฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาอะไรเรื่องอะไร
ดอเด็ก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 
นี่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 เอานี่
ได้ได้ได้
นี่ก่อน
เอาเอา
ทีหยด ทีหยด
ได้ไปฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ผีสามบาท
ได้วางกับพื้น
คนอวดผีคนอวดผี
คนอยู่ในรายการในรายการ เอามาแล้วเอามาวางหมดเวลาเอาใหม่หนังเรื่องใหม่
สามแพร่ง
สามแพร่งได้ไหมได้ฝั่งนี้ครับ
คนเห็นผี
มี
คนเห็นผีหนังมีเปล่า
มีคนเห็นผีนี่
Drag Me to Hell
Drag Drag Me to Hell หนังผีฝรั่ง มี
จอจานจูออน จูออนมี
ได้ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้หนังผีเร็ว
คุณอ๊อฟ
ฝอฝาแฝด
แฝดมีครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เร็วเร็วเร็ว
เอออะไรนะชีเหรอ
ฉี่หยดฉี่หยด
ชอช้างมีเปล่า ชื่ออะไรหนัง หมดเวลาฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งนี้หยิบคนละหนึ่งครับหยิบคนละหนึ่งหยิบคนละหนึ่งคุณอ๊อฟหยิบคนละหนึ่งหยิบไปเลยหยิบไปเลย หยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยฮอนฮุกนี่ไง
ไม่เอา
หมดเวลาถอยถอยถอย
เป็นชู้กับผี
เป็นชู้กับผีมีเปล่าปอปา
มี
มีโหไม่ทันละไม่ทันละโอ้โห
มี มี
ฝั่งนี้ครับถ้าเขาสามารถหาชื่อหนังได้เขาจะได้โบนัสหนึ่งอักษรหนึ่งคะแนน กอไก่มีนะ
กอไก่กองกอยไงเมื่อกี้
ร้องเปล่ากอไก่
กอไก่ Ghostbuster ครับ
Ghostbuster หนังผี มีได้หนึ่งคะแนนแล้ว เอาละครับหลังจากที่ตัวเขาเองช่วยตัวเองอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่พึ่งดาราเลย
ยอยักษ์
ยอยักษ์
พิมจะมากับภาพยนตร์ที่มีอักษรยอยักษ์ครับ
ยักษ์ใหญ่วิ่งใหญ่ยักษ์เย็ก
มันเป็นหนังเรื่องยักษ์ใหญ่ยิ่งใหญ่ยักษ์เย็ก
อยู่อยู่
ฮะ
อยู่
ไม่มี
เอากลับมา
อ่ะคุณไนท์คุณไนท์กับคุณก๊อฟใครได้ก่อน
พอสัมภา
อะไรดีวะพระโขนงพระ พูดพิศวาส
เออได้ได้
พูดพิศวาสมีเปล่า
มันเป็นละครหรือหนัง
เป็นละครเมื่อกี้บอกว่าให้หาช้อน
อ้าววอแหวนไม่ได้
วอแหวน
ไม่มี
ช่วยหน่อยดิ
พี่ก๊อฟ วอแหวน
ไม่ได้อะ
วิ่งสู้วิ่งสู้
วิ่งสู้ผี วอแหวนวิ่งสู้ผี
เออวิ่งสู้ผีมา
หนังหนังผีฮ่องกงหนังผีฮ่องกง วิ่งสู้ผี
วิ่งสามขา
ไม่มี
ไปต่อเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับมาคืนเอากลับมาคืนรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนหมวดใหม่เอาขึ้นมา ต่อไปเป็นหมวด ชื่อเพลงสามพยางค์
ต้องสามพยางค์เหรอ
รักเธอเสมอไม่ได้
ไม่ได้
มาเลยได้
เอาเลยเอาเลย
ได้ใครก่อนผมก่อนดิ
ฝั่งนี้
เออได้ก่อน
ฝั่งนี้ไม่ได้เพราะฝั่งนี้ชนะไปฝั่งนี้เริ่มก่อน
ใช่
เตรียมตัวนะครับเพลงชื่อเพลงสามพยางค์ฝั่งนี้ก่อน
ได้
เริ่มครับไป
นี่คอควาย
คืนข้ามปี
ฮะ
คืนข้ามปี
คืนข้ามปีได้ไป
นี่นักร้องอยู่นี่
จอจานใจสั่งมา
เออใช่รอเลยเอาฝั่งนี้ครับ
ดอเด็กโดดดีดง
ได้โดดดีดง
ผมก่อนเลยได้ได้ไหมได้
ได้ได้คุณต่อได้เลย
เล่นของสูง
เฮ้ย คุณพิมพ์
ที่รักเธอ
เอาอีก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 
มีเคติ้งดิ ได้ฝั่งนี้ครับ
พี่แท็กแล้ว
เอาอีกแล้ว
ซอโซ่ไงซอโซ่สมซานจัง
ไม่ใช่
ไม่มีอ่ะ โหยากอ่ะ
นี่
ผ้าเช็ดหน้า
ขอพึ่งภาชนะมีครับโอ้โหหัวหน้าทีมมาช่วยเอาเร็ว
บุษบา
อะไรนะพิมพ์
บอใบไม้บุษบา
บุษบาได้ครับฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ แต่กี้เขาจะหยิบสอเสืออยู่อ่ะเอาสิ
คู่ไง
วิเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวหมดเวลานะหมดเวลาฝั่งนี้ได้คะแนนเยอะเลยนะ
อะไรอ่ะ
น้ำเต็มแก้ว
ได้ครับ
สอเสือสิ่งสำคัญ
ได้ฝั่งนี้ครับ
ไปแล้วหรอ
จอจานจอจาน
ไปแล้ว
จอจานไปแล้วนี่ไงยอหญิงไงยาย่าหญิง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นนักร้องบ้าบอเอ๊ะทำไมเราต้องป่วนเขาเนี่ย
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
ควาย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 ไปแล้วไปแล้ว
ยอยักษ์อยู่ไหน
นี่ไงปอปลาปอปลาย
อยักษ์ก่อน
คอควายไปแล้ว
ไปแล้ว
เอายอยักษ์ไปแล้วเหร
อยอยักษ์ไปแล้วปอปลาไงปอปลาไงกบอะกบอะ หมดเวลาหยิบครับหยิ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 บ
อะไรอีกอะ อะไรอะไร
เอาละ
อ้าวเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้
คือผมไม่รู้ว่าคุณเป็นอะไรกับวอแหวนนะก๊อฟ รอบที่แล้วก็หยิบวอแหวนรอบนี้ จะวิ่งสู้ผีอีกแล้ววิ่งสู้ผีได้นะถ้ามีชื่อเพลงนะ
นี่
โอเค คิดดีๆครับเริ่มที่หัวหน้าทีมหัวหน้าทีมค่อนข้างจะมั่นใจเลยทีเดียวครับคุณอ๊อฟครับต่อเต่า
ต่อเต่าครับตายทั้งเป็น
ตายทั้งเป็นครับมี พิมพ์
มาค่ะมากกว่ารัก
มี ได้ไป
รอเรือรู้ทั้งรู้
รู้ทั้งรู้ได้ครับและวอแหวนของเรา
วอแหวนวันดี
ๆวันดีๆมี
เออ
โอเค เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าเกมไหนที่เราเตรียมไว้ให้ครับสนุกมากๆ
เกมอักษรนำคำตอบนะครับผมได้ทั้งพี่พิมพ์พี่ไอซ์พี่ก๊อฟช่วยไว้นะครับคะแนนเลยนำสิบห้าต่อสิบสี่คะแนนเกมหน้าตบติดตอบยังไงทีมผมก็ไม่พลาดแน่นอนครับ
แมงกะพรุนพระจันทร์
กดเลย
มันจะเป็นมีหยัง
มันมี มี
ไปกดดิ
เอานี่เอา
เปลี่ยน
กดเองอะ
มาดิมามากด